สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้กำลังจะเดินทางไป จังหวัด โคราชนะครับ จะไปจังหวัดโคราช จังหวัดนครราชสีมานั่นเอง ก็ วันนี้นะครับ ก็มีเรื่องความรู้ข้างคอกมา เล่าสู่ให้พี่น้องฟัง เนื่องจาก ระยะนี้ สามสี่ วันนี้จะไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะพี่น้องก็จะขอทำเป็นคลิปสั้นๆมา พูดคุยกับพี่น้อง เอฟ ซี เพื่อ คลายคิดถึงนะครับ เพื่อคลายคิดถึงกันไป นะวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องเรามีสัตว์เลี้ยงดี นะครับ เจ้าของก็ต้องมีอัธยาศัยที่ดีตามไปด้วย นะครับ มันถึงจะอวยกัน หัวข้อวันนี้ก็คือมีสัตว์เลี้ยงดี เจ้าของต้องมีอัธยาศัยดีไปด้วยนะครับ มันถึงจะอวยกัน อวยกันยังไงครับ พี่น้อง เรานะครับ เราจะต้องมีหนึ่งสังคมที่ดี เราเลี้ยงสัตว์ประเภทไหน พี่น้องเลี้ยงวัว เลี้ยงวัว หรือจะพี่น้องจะเลี้ยงควาย พี่น้องก็ต้องมีสังคมเกี่ยวกับวัวกับควาย ถ้าพี่น้องเลี้ยงวัวนะครับ เลี้ยงวัวพี่น้องอ่า ไปพูดคุยกับคนที่เขาซื้อเอ่อเขาค้าขายเสื้อผ้า มันก็ไม่เข้ากัน มันก็คุยกันไม่รู้เรื่อง นะครับ พี่น้องเลี้ยงวัว พี่น้องไปคุยกับคนที่เขาปลูกผลไม้ปลูกทุเรียน มันก็ ไม่เข้ากันครับ มันคุยกันไม่รู้เรื่อง คุยกันได้นั่นแหละ แต่ไม่รู้เรื่อง ทีนี้ เราจำเป็นจะต้องมีสังคมนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องที่เลี้ยงควายเลี้ยงวัวเนี่ย จะมี เพื่อนเยอะนะฮะสังเกตดูนะครับ อย่างผมเองเนี่ย ผมจะรับเพื่อน ผมก็จะต้องไปดูโปรไฟล์ว่าโปรไฟล์นั้นมีรูปวัวรูปควายหรือเปล่า ผมแนะนำนะครับ พี่น้องคนที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ให้ตั้งโปรไฟล์ตัวเองให้มีรูปถ่าย ตัวที่ท่านรักติดอยู่ด้วย สมมุติว่าท่านเลี้ยงวัวก็ให้มีลูกวัวตัวที่ท่านรัก หรือวัวตัวหล่อๆของท่านนั่นแหละครับลูกรักของท่านเอาติดเข้าไปด้วยในรูปโปรไฟล์ แล้วคนที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเขาจะรีบ ด่วนตัดสินใจเลย บางทีไม่ต้องไปดูอะไรเยอะ แค่รูปโปรไฟล์มีวัวควายอยู่เนี่ยเขาผมเองนี่ผมตัดสินใจเลยนะครับ ไม่รีรอเลย แล้วก็ไม่ต้องเข้าไปดูด้วยว่าประวัติอะไรยังไงนะครับ ขอให้มีรูปโปรไฟล์จะพิจารณาเป็นลำดับแรกนะครับ อ่าสำหรับคนเลี้ยงนี่ครับ คนเลี้ยงวัวควายจำเป็นจะต้องมีนะอ่าหน้าเฟซหน้าไลน์หน้าเพจตัวเองจำเป็นจะต้องมีโปรไฟล์เป็นรูปสัตว์เลี้ยงของท่าน ท่านเลี้ยงอะไรก็ลงไป ท่านจะได้มีเพื่อนที่อยู่อาชีพเดียวกันเข้ามาพูดคุยสนทนา การตลาดจะได้ดีขึ้นนะครับ การตลาดจะได้ดีขึ้น ทำไมถึงเอามาพูดตอนนี้ เพราะว่า ระยะนี้การตลาดวัวควายย่ำแย่ มากถึงมากที่สุดนะครับขอใช้คำพูดว่ามากถึงมากที่สุดย่ำแย่จริงๆนะครับไม่มี ไม่มี ทีท่าว่าราคาจะดีขึ้นมาเลยนะครับก็จะดิ่งลงเพราะฉะนั้นเราจะต้องทำการตลาดกันเองด้วยตัวท่านเอง นะฮะความจำเป็นลำดับต่อมาก็คือ คนเลี้ยงสัตว์ส่วนใหญ่ก็จะอัธยาศัยดีส่วนมากก็จะ พึ่งพาอาศัยกันได้จะอบอ้อมอารีจิตใจกว้างขวางมีส่วนน้อยครับที่เป็นคนโลกแคบนะฮะเป็นคนโลกแคบ คือถ้าเป็นคนโลกแคบนี่ก็จะไม่มีเพื่อนนะฮะบางคนก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายถือว่าตัวเอง ร่ำรวยอยู่แล้วก็จะมีอัธยาศัยใจคอที่ เย่อหยิ่งสักหน่อยหนึ่งนะครับเย่อหยิ่งสักหน่อยหนึ่งประเภทอย่างนี้ก็ จะ ค้าขายยากนะฮะจะค้าขายยากบางคนไม่คุยกับคนเลยไม่พูดจากับใครเลยนะครับมีวัวมีควายก็ เลี้ยงกันอยู่แต่ เลี้ยงอยู่แต่ของตัวเองนะฮะไม่มีสังคมไม่มีการไม่มีการ โอทาปาศัยกันมันก็ทำให้ยากแต่ผมคิดว่าพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกคนไม่ไม่เป็นอย่างนั้นนะครับไม่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว เอฟ ซี เราจะเป็นคนที่อัธยาศัยอบอ้อมอารีอยู่แล้วนะครับ อ่าบางอาชีพนะบางอาชีพก็ถือว่ามีฐานะบางหรือว่ามีฐานะก็จะ มองอาชีพการเลี้ยงสัตว์นี้เป็นอาชีพ ที่ต้อยต่ำนะครับต้อยต่ำแต่เรื่องนั้นเราก็ไม่ว่ากันแล้วแล้วแต่ ความคิดของแต่ละบุคคลแต่พวกเราคนเลี้ยงสัตว์นะครับพี่น้องอย่าเย่อหยิ่งจองหองนะครับอย่าเย่อหยิ่งจองหองท่านจะไม่มีเพื่อนท่านจะไม่มีพวก อาชีพเลี้ยงสัตว์นะครับจำเป็นถ้าเกินจะต้องมีพวกมีเพื่อนมีฝูงสัตว์เลี้ยงของท่านมันสวยอยู่แต่ในบ้านท่านถ้าท่านไม่มีไม่มี อ่า ไม่มีเพื่อนไม่มีฝูงไม่มีสังคมเนี่ยท่านก็คนอื่นก็จะไม่รู้ว่าสัตว์เลี้ยงของท่านสวยระดับไหนเขาก็จะไม่มาชมเขาก็จะไม่มาไปมาหาสู่นะครับก็เราก็จะค้าขายยาก วิธีการที่จะเราสินค้าเราสัตว์เลี้ยงเราจะค้าขายได้นะครับคนจะนิยมชมชอบก็ต้องมีคนมาดูมาชื่นมาชมหลายๆคนอ๋อตัวเราเองก็ต้องเป็นคนโลกเปิดนะครับต้องเปิดโลกทัศน์อ่าเช่นกันนะครับไม่ใช่โลกแคบ การที่เป็นสังคมโลกแคบไม่มีสังคมนั้นทำให้สินค้าวัวควายขายยากนะพี่น้องนะนะครับแต่ เอฟ ซี ซันดาฟาร์มไม่มีอยู่แล้วล่ะแต่พูดกันเอาไว้นะครับพูดเผื่อเอาไว้นะผมเองผมเคยเจอ นะผมเคยเจอประเภทที่ว่าโอ้ยผมมีวัวควายสวยเข้าหน่อยเข้าประกวดได้รางวัลเข้าหน่อย มือตีนไม่แตะดินเลยฮะ เชิดอยู่บนฟ้านู่นนะเชิดอยู่บนฟ้าถามว่าพ่อแม่เป็นใครยังไงก็ไม่ตอบไม่พูดไม่คุยเอ่อถ้าอย่างนี้เราก็ ไม่จำเป็นต้องไปรู้จักครับ คนประคนประเภทนี้เรา เรามีคนให้คุยกับเราเยอะแยะไปทั้งประเทศนะครับ มีคนให้คุยคนเย่อหยิ่งให้ปล่อยให้เขาอยู่ของเขาไปนะครับ ผมเองผมไม่ได้ใส่ใจไม่ได้สนใจ แม้แต่นิดเดียวเลยครับ แม้แต่นิดเดียวเอ่อของคุณสวยก็สวยของคุณไป ถ้านิสัยคุณไม่ดีอ่าคุณก็อยู่ในโลกของคุณไปเถอะนะครับเราก็ไม่ไปยุ่งเกี่ยวข้องเกี่ยวกันนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ อย่า เอฟ ซี ซันดาฟาร์มไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วเนาะเออเราก็ โอทาปาใสมีอะไรเราก็แบ่งปัน โดยเฉพาะผมเองนั้นผม ตั้งเพจ ผมตั้งช่องมาเนี่ยมาเพื่อเปิดแบ่งปัน มาเพื่อ ให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้มีความรู้มีการแบ่งปันกันในการเลี้ยงสัตว์ มีการ แลกเปลี่ยนกันนะครับ เราสังคมเราจะกว้างกลุ่มเราจะกว้างขึ้น เรามีสินค้าบางบางคนนะพี่น้องเป็นคนพูดจาดีดีนะครับ ปากคอดีมากนะครับ เขามีวัวควายไม่ได้สวยมาก แต่เขาขายดีมากครับพี่น้องเขาขายดีมากเนื่องด้วยนิสัยเขาเป็นคนที่น่ารักนะครับ ใครเห็นใครก็ชอบใครเห็นใครก็น่ารัก มีอัธยาศัยดี มีจิตใจอบอ้อมอารีเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาซื้อเขาก็มั่นใจถึงแม้ว่าวัวควายจะไม่ได้สวยได้งาม แต่เขาก็ซื้อตามราคาที่ถูกคอกัน เจ้าของนิสัยดีวัวควายดีด้วยนะครับ มันก็เลยอวยกันไปเนี่ยครับ ผมบางคนเนี่ยผม ผมเห็นเขาค้าขายกันนะวัวควายก็ไม่ได้สวยหรอกครับวัวควายก็อยู่ระดับเกณฑ์ปานกลางนะครับ แต่เขาก็ซื้อขายกันดีวัวควายผลิตมาไม่พอขายเลย เนื่องด้วยเจ้าของอัธยาศัยดี เจ้าของเป็นคนน่าคบหาสมาคม นะสำคัญนะพี่น้องครับ สังคมสำคัญสินค้าดีสงสังคมไม่ดี สินค้าดี การอัธยาศัยไม่ดี ไปไม่ได้ครับนะฮะพี่น้องนกไม่มีขน คนไม่มีพวก ขึ้นสู่ที่สูงลำบากครับนะนกมีขนคนมีพวก ไปได้พี่น้องครับมันมันช่วยกันไปถูถูไถไถไปอวยกันไปมันก็มันก็อยู่ได้สังคมนี้ นะฮะพี่น้องครับถ้าเกิดใครมี มีความคิดว่าเอาละเราเลี้ยงของเราไม่ต้องไปสนใจใครนะอยู่แต่บ้านเราไม่ต้องไปยุ่งกับใครคิดผิดครับพี่น้องเปลี่ยนความคิดแล้วชีวิตท่านจะ มีความสุขขึ้นครับการเลี้ยงสัตว์ต้องมีสังคมนะฮะการเลี้ยงสัตว์ต้องมีพวกมีพ้อง นี่ครับอย่างผมเอง ผมเดินทางไปทั่วประเทศนะครับเดินทางไปช่วยพี่น้องเดินทางไป ไปดูแลลูกศิษย์ทั่วประเทศก็ด้วยเนื่องด้วยเหตุนี้อยากจะทำให้เขาเป็นตัวอย่างว่าชีวิตคนเราอยู่ได้นะครับอยู่ได้ในในขีดของเราก็จริงอยู่แต่เราจำเป็นต้องมีสังคมที่กว้างขึ้นเพื่ออนาคตภายภาคหน้าเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะครับชีวิตเราไม่ได้อยู่คนเดียวเรามีลูกมีหลานเสียนามสกุลเราจะต้องก้าวไกลไปนะครับในเรื่องการเลี้ยงสัตว์เราจะต้องมีชื่อเสียงเราต้องขจรกระจายไปในเรื่องการเลี้ยงสัตว์ในเมื่อเราเอาจริง เราทำจริงพี่น้องครับคิดจะทำจริงสิ่งไหนทุ่มเทลงไปนะครับทุ่มเทลงไปแล้ว เอาใจลงไปทำนะครับเอาใจลงไปทำหน้าตานะครับถึงแม้เราจะเป็นคนหน้าตาขี้ริ้วขี้เหร่แต่ถ้าจิตใจเรางาม ทุกสิ่งทุกอย่าง งามตามครับพี่น้องนะครับฝากไว้นะครับฝากไว้ให้คิดฝากไว้ให้พิจารณาไม่จำเป็นต้องเชื่อซันดาฟาร์มนะครับแต่ลองคิดดูถ้าดีก็เอาไปทำไม่ดีก็ทิ้งไว้สวัสดีครับ